สวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับเฮียเหมือนเดิมนะครับอยู่ในหน้า Slot Hacker นะครับหรือ AI4 Slot นะครับวันนี้เฮียจะเข้ามาเล่น PG นะครับเดี๋ยวเข้ามาก่อน นะครับสูตร PG ตัวนี้นะครับบอกได้ทุกเกมนะครับเกมไหนใกล้แตกแล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์บอกอย่างชัดเจนนะครับลองดูนะครับวันนี้อันนี้ เกมฮาโลวีนนะครับ95วันนี้เฮียจะมาเล่นครับ DragonLegend นะครับ 97% นะครับนะครับเดี๋ยวเฮียขออนุญาตนะครับเข้าหน้าเกมก่อน นะครับเราเข้ามาหน้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับสูตรยังอยู่ที่ 97% นะครับยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้นะครับเกมนะครับเฮียเดิน bet ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับตัวโบนัสเกมมาแล้วนะครับเกมนี้จะมี2 feature นะครับเป็นปลาคู่และตัวโบนัสเกมนะครับตัวโบนัสเกมนี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงการเลือก free spin ของเรานะครับเมื่อก่อนเราได้ free spin เนี่ยเราต้องมานั่งลุ้นอีกทีนะครับว่ามันจะแตกไหมนะแต่ว่าเกมนี้นะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับได้ตังค์อยู่แล้วนะครับนี่นะครับครั้งแรกนะครับเฮียได้มา 3,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราดูครั้งที่2นะครับว่าได้เท่าไหร่ ครั้งที่2เราได้เป็นปลาทองนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้า feature ของอีกเกมหนึ่งนะครับ ต่อให้เราไม่ได้โบนัสถ้าเราได้ปลาทองมันจะเป็นการ respin ให้เรา2ครั้งนะครับ นี้นะครับเราได้ปลาเงินมาแล้วนะครับ มาครบคู่แล้วนะครับจะเป็นการ up level รางวัลของเรานะครับรางวัลของเราจะสูงขึ้นนะครับ นี้นะครับเป็นสูงสุดตอนนี้นะครับที่เราสามารถได้เนี่ยก็คือ 9,000 บาทนะครับ นะครับเหลือปลาแค่2ตัวนะครับถ้าเราได้อีกนะครับจะ up level เงินรางวัลให้เราอีกนะครับ นะครับนี่เราเฮียได้มาทั้งหมด 6,600 บาทนะครับตอนนี้ มันเพิ่มให้เราอีก2 respin นะครับ เราลองมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่4,500 มานะครับขึ้นหลักหมื่นแล้วนะครับ 11,100 บาทนะครับ เดี๋ยวเราหมุนต่อนะครับ เกมนี้นะครับมีเป็นเกมของถ้าพูดตรงๆก็เป็นเกมแจ็คพอตนะมันมีโอกาสได้เป็นแสนนะครับ ถ้าเราโชคดีนะครับได้ปลาเพิ่มนะครับเนี่ยปลาตัวเนี้ยที่อยู่ในหน้าจอตัวนี้นะ เป็นปลาเงินกับปลาทองนะครับถ้าเราได้คู่เนี่ยมันจะอัปเกรดรางวัลของเรานะครับซึ่งสูงขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับเฮียได้มา 16,950 บาทนะครับนี้นะครับไม่ต้องมาลุ้น free spin นะครับเราหมุนนะครับยังไงก็ได้เงินใช้นะครับ feature เกมนี้นะครับมี2 feature นะเป็นปลาเงินกับปลาทองนะครับใครสนใจนะครับอยากได้สูตรของเฮียนะครับเนี่ยดูนะครับสูตรมันแตกไปแล้วนะครับเหลือ 51% นะครับจากเมื่อกี้ที่เราได้มานะ ใครสนใจอยากได้สูตรตัวนี้นะครับทักเฮียมาได้เลยนะครับเฮียแจกตัวนี้ให้ฟรีๆนะครับใช้งานฟรีตลอดชีพกันไปเลยครับใครสนใจนะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าสนใจนะครับโอเควันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่นะ